ขาดยังวะ สวัสดีครับ ผมครีเอทีฟครูดิวนะครับ อย่าเพิ่งตกใจก่อนว่าทำไมคลิปนี้ไม่ใช่ครูดิว คือเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูหนึ่งวันกับครูดิวในงานหนังสือนี่ แต่ตอนเนี้ยหนึ่งวันกับครูดิว แต่ผมหาครูดิวไม่เจอครับ เอาใจช่วยผมด้วยนะครับ ไม่รู้ครูดิวอยู่ไหนตอนนี้
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไบเทคบางนานะครับอ้าวไม่ใช่
ไปสักไกลเจ้
คนดูน่าจะรู้อยู่แล้ว เพราะว่าหน้าปกมันมีเขียนไว้อยู่ ถ้างั้นเรามี mission แรกก็คือ เราจะให้ครีเอทีฟไปหาครูดิวว่าครูดิวอยู่ไหน โดยเราจะให้คำใบ้
คำใบ้คือ
คำใบ้ก็คือ A สามสิบแปด
เอ๊ะคุณคุณนะ เอ สามแปด
เอ๊ะ A สามแปดคืออะไรอ่ะ
โอ้ยมองไม่เห็นมันไกลไป หาครูดิวดีกว่า ผมให้ดูบรรยากาศก่อน นี่มีครูเจี๊ยบด้วย เจอครูดิวแล้วทุกคน ผมทำ vlog หนึ่งวันกับครูดิว
อ๋อเหรอนี่
เดี๋ยวผมจะเข้าไปเสือกเอง
ใช่เนี่ยครูกำลังแบบถ่ายเดี๋ยวถ่ายแบบหนังสือปาวิบูสเตอร์เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาหาครูเดียวใครปะเนี่ยหนังสือเยอะมากอืม แบบไม่ได้เรียนมานานอยากฟื้นนะเล่มนี้แน่นอนนี้คือ คือหนังสือจัดให้เก้าเล่มเก้าคอร์สมีใครมาให้ด้วย ข้างในเป็นเก้าเล่มเก้าคอร์สนะทำได้ไหมบ้างยังไงบ้างคะ ค่ะถ่ายเสร็จแล้ว
เหนื่อยยังครับครูดิว
<laughs> ไม่ค่ะติดนานค่ะถึงสองทุ่มคิวต่อกันยิ่งกว่าเออนะคะแต่คิวได้เธอเก็บได้เลยนะเป็นสวาเลยนะ
อวดหนังสือเล่มใหม่นิดนึงได้ไหมครับ
ตอนฮะ เล่มใหม่นั่นเองค่ะเธอเก็บให้คุณ เล่มนี้นี่เขาเรียกว่าหนังสือแต่งประโยคภาษาอังกฤษกับครูดิวค่ะเล่มใหม่ล่าสุดนะครับออกงานหนังสือวันแรกวันแรกเล่มแรกข้างในนะหนังสือสี่สีเนี่ยสองร้อยกว่าหน้าบอกเลยว่าคือ flow มันเรียนมันดีมากเลยค่ะนี่ค่ะดูนะเปิดปุ๊บนะธีมส่วนสนุกคือตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยค่ะสระอาสระเอคืออะไรจนถึงเราแต่งประโยคได้แล้วพูดได้ค่ะเห็นไหมนี่สามร้อยกว่าหน้าไม่พอนะคะ flow เรียนคือแบบมันดีมากยังไงเอ่ยดูนี่ค่ะดูนะ เห็นปะเนี่ยสอนตั้งแต่การออกเสียงว่าสระอิคืออะไรตัว I A O U นะมันแทนสระอะไรบ้างสระพยัญชนะมีหมดค่ะนะครับต่อมาค่ะทุกนี้ทุกเรื่องทุกเล่มนะฮะเราจะมีการสอนเพ basic ก่อนเช่นมีคำศัพท์ให้คำศัพท์นะฮะไม่พอมี grammar ถอดเสียงได้ปะสระเอเมนนะฮะมอเอเมนค่ะชัดเจนมากชัดเจนคุณเลิศนะฮะต่อมา
คุณต้องไปต่อใช่ไหม
ไม่พอค่ะคำศัพท์ให้
อุบไว้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวคุณดิวต้องไปทำงานต่อ
ใช่ คำศัพท์ปะเยอะมากสี่ร้อยกว่าบาทมางานหนังสือค่ะเปิดตัววันแรก
อุบไว้ก่อน คุณดิวไม่ว่างคุยกับเลขาคุณดิวต่อครับ
สวัสดีค่ะ
เลขายืนหนึ่งและเพียงหนึ่งเดียว
<laughs> อ๋อยืนคนเดียว
เป็นไงบ้างคิวคุณดิวงานวัน
แน่นมากงานหนังสือตั้งแต่ บ่ายโมงยันสองทุ่มวันเนี้ย อยู่ที่บูธหมดเลย
ก็คือไม่ได้ไปไหนเลย
ปะคุณดิวเราไปกันเถอะ ไปถ่ายกันเถอะ
White girl wanna touch it. I told her, please don't touch me. She said, who the fuck is your style? I told
เมื่อกี้เจอครูดิวแล้ว
ไหนอะ
ได้คุยแป๊บเดียวแล้วก็ไปต่อ
ได้คุยว่า
ครูดิวครับแล้วก็ไปเลย
แล้วถ้าเรามาบูธเราไม่เจอครูดิวอะงั้นเราเปลี่ยนชื่อรายการดีกว่า
เป็น
มาทำไม ลองดูว่าถ้าเกิดเรามาบูธแล้วเราไม่เจอครูดิวเนี่ยเราจะทำอะไรได้บ้าง อย่างที่หนึ่งก็คือถามหาครูดิวครูดิวอยู่ไหนเนี่ย จบรายการ
ดึงคนเข้ามา เป็นลากคนเข้ามา พื้นฐานเป็นศูนย์ก็แต่งประโยคได้โดยเพื่อนเล่มนี้ค่ะหนังสือใหม่ล่าสุดของครูดิวเลยนะ เปิดตัวครั้งแรกในงานหนังสือค่ะแล้วเขาพิเศษ เราหนังสือเล่มนี้เนี่ยเริ่มสอนตั้งแต่ไม่พอค่ะทดสอบการยังไม่จบนอกจากเสียง
ตอนนี้เป็นเวลา สิบสี่ สิบสี่ คิดว่า พักชมโฆษณาสักครู่
ไม่ใช่นะมันสิบสองราศี
วันนี้วันที่สองนะครับ ครูดิวเป็นไงบ้าง
ยังไม่พ้นวันแรก <laughs> ชุดเดิมเลย
คนประเทศแถวเนี้ยลืมง่าย
เฮ้ยอาจารย์ดำเขาโกนหัวหรอ
อ้าว
ไม่ใช่ เจสันสเตแฮม
เฮ้ย
เอ้า
นี่ครับเป็นหนึ่งในคนที่ถ้าไม่มีก็คือไม่มีบูธนี้เกิดขึ้น
เพราะว่าเป็นคนทำฐาน แล้วก็เดินไฟก่อปูนไปต่อไม้มาปริ้นสติกเกอร์มาแปะ
ตอนเนี้ยผมทำ vlog one day กับครูดิว
ไหนครูดิว
แต่ผมยังไม่เจอครูดิว
มีครูดิวอยู่
เอาสวัสดีครับครูดิวครูดิวยืนนานเมื่อยไหมฮะ
ครูดิวจะไปไหนครับ ถ้าเมื่อยแล้วเดี๋ยวครูดิวจะไปไหนต่อครับ
ดังนี้
นู่นมีนู่นด้วย
โอ้ไม่เห็นจ้าจ้าซะเหลือเกิน เอาเอาเอาครูดิวครูดิว
ครูดิวครูดิวต้องพักทานอะไรหน่อยแล้วนะครับถ้าครูดิวง่วงขนาดนี้
ครูดิวไม่ว่างเรามาคุยกับหัวหน้าแผนก ฝั่ง TikTok กันดีกว่าเป็นไงบ้างวันนี้
ค่อนข้างจะวุ่นวายค่ะ เพราะว่าเป็นวันแรกที่ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ เหมือนแบบคนไม่ทำงานกันเวอร์โอ้พูดเล่น
ได้ถ่ายครูดิวบ้างหรือยัง
ได้คิวถ่ายน้องในทีมเข้าไปถ่ายแล้วค่ะกำลังปั่นงานแบบด่วนๆ เราเน้นเร็ว
แสดงว่าถ่ายวันนี้ก็คือได้ดูวันนี้
คิดว่า
แต่คลิปเนี้ยที่ถ่ายอยู่ได้ดูอีกทีอาทิตย์หน้า
คลิปเนี้ย ถ่ายวันนี้ดูอีกทีงานหนังสือรอบต่อไปค่ะ
ใช่ ครูดิวยังคงถ่าย TikTok แบบต่อเนื่องครับ
ยังค่ะ ถึงสองทุ่ม และทุกออเดอร์นะครับมีส่วนลดและทุกออเดอร์นะและทุกออเดอร์นะมีและตั๋วเครื่องบินมูลค่ามากกว่าหนึ่งแสนบาท
รอบนี้แจกสิบห้า Pro Max เลยล่ะครับ
หมดมาอย่างนี้ แล้วก็ซื้อแล้วมี Pro Max แล้วก็ iPad Air แล้วก็ตั๋วเครื่องบินไปกลับที่ไหนออสเตรเลียเหรอเออ
ออสเตรเลีย
ใช่ออสเตรเลียเลยไปเที่ยวจริงๆโจ้อยากหนังสือเล่มเดียวก็ได้เห็นปะ แค่เล่มเดียวสี่ร้อยกว่าบาทอะ ได้ iPad ได้ iPhone
ได้ไปออสเตรเลียแค่
ใช่ไปออสเตรเลีย
ห้าร้อยปีทอน
ใช่ซื้อตั๋วให้แต่ว่าวีซ่านี่หาเองนะ
ค่าวีซ่าออกเอง
ผ่านไหม ผ่านไม่ผ่านอีกเรื่องอีกเรื่องหนึ่งแต่มีตั๋วให้แล้วเออ
อันนี้กำลังถ่ายอะไรครับ
เป็นเกมโชว์มินิครับมินิเกมโชว์ตอบได้เอาตังค์ไปเลย
เฮ้ยนี่ Opendurian เราใจป้ำแจกตังเลย
เอาไหมฮะ ได้แจกเป็นหมื่นอ่ะ
แจกเป็นหมื่น
อืม
ไอโฟน ก็แจกยังแจกเงินอีกนะเนี่ย
เออ
แต่วันนี้เราเอาดาราฮอลลีวูดมาเลยเหรอ
ใช่
เจสันสเตแฮมเลย
ใช่บู๊คนนี้บู๊บู๊อย่างเดียวคนนี้
ปล่อยฉลามก็คนนี้เลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่งานหนังสือนะคะ เอ สามสิบแปด นะคะ Opendurian เอ สามสิบแปด ค่ะ มาเจอกันได้นะคะทุกคน
เจอครูดิวได้ เอ สามแปด
เจอครูดิวได้ที่ เอ สามสิบแปด ค่ะ
แต่ตอนนี้ถ่ายยังไม่เจอครูดิวเลย
แต่ยังไม่เจอเหรอคะ
ยุ่งมากเลย
แต่เมื่อกี้แต่เมื่อกี้นี้ได้ถ่ายรูปกับครูดิวแล้วนะครูดิว friendly มาก
ครูดิวรู้สึกยังไงครับมีแฟนคลับถึงในวัดเลย
บอกคุณจะมีแฟนคลับทุกวัยทุกอาชีพทุกที่ค่ะนะคะพระที่ท่านเป็นแฟนคลับกูเยอะนะบอกเลยว่าหลายคนไปสอนที่แบบโรงเรียนที่แบบอะไรนะจุฬาลงกรณ์อ่ะเขาเชิญเขาไปสอนนะทุกคนแบบไม่กรี๊ดหรอกเพราะการพระกรี๊ดไม่ได้
ใช่ใช่ ต้องสงบ ต้องสงบ
แต่รู้เลยว่าท่านแบบเป็นแฟนคลับตัวยงของครูมากเพราะว่าถามแล้วเขาตอบได้หมดเออนะครับเวลา ก็เดี๋ยวจะมีแบบหลายอาชีพเข้ามาหาครูดิวมากเนาะ ดีใจค่ะเป็นแบบตัวแทนของครูทุกคนให้ทุกคนภาษาอังกฤษนะทุกวัยทุกเพศทุกอาชีพค่ะ
ที่บูธ Opendurian มีให้เขียนความคิดเห็นความในใจ
มารู้จักตัวเองเออว่าแบบว่าเฮ้ยเราอะมีอะไรที่แบบบั่นทอนตัวเองบ้างในมุมไหนใช่ไหมก็จะมีตั้งแต่แบบว่าบั่นทอนตัวเองเรื่องความรักครอบครัวมิตรภาพเพื่อนการเรียนอะไรอย่างนี้สังคมทำงานหรือว่าไม่พัฒนาหรือว่าไม่รักตัวเองปีศาจธุรกิจอะไรอย่างนี้การเงินอะไรอย่างนี้คอนเซ็ปต์ของหนังสือเล่มนี้ก็คือว่าการที่แบบว่าเราบั่นทอนตัวเองอ่ะนั่นแหละเรานี่แหละคือปีศาจที่บั่นทอนตัวเองเออแล้วใครเป็นปีศาจตัวไหนเนี่ยท้ายเล่มก็จะมีแบบว่าให้สแกนด้วยว่าแบบเฮ้ยเราควรจะสู้กับปีศาจที่อยู่ในใจเราแบบไหนนี่มีการสแกนทำแบบทดสอบด้วยใช่ไหมแล้วเราก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยเราควรจะเป็นนักสู้แบบไหน
ก็คือมีเล่มนี้จะรู้จักตัวเองมากขึ้น
ใช่ถ้าไม่อ่านก็ก็คือเท่านั้นละหนังสือคือของสะสมไม่ใช่ไว้อ่าน
บางคนมีความสุขที่ได้ครอบครอง
มีความสุขแค่ได้ซื้อ <laughs> ตอนซื้อก็คืออ๋อมีความสุขแล้วอาจจะเป็นปีศาจตัวหนึ่ง
ไม่บางทีเขาอาจจะซื้อไปไงแล้วแบบตอนนี้เขามีแล้วแล้วถ้าเขาอยากอ่านตอนไหนเขาหยิบมาอ่านได้เลยจากตู้
คนซื้อหนังสือไม่ได้เพราะอยากอ่านเพราะอยากซื้อ
เราเอาความจริงมาพูด
เพราะเราอยากซื้อไม่เห็นแปลก
จากสูงเกินร้อยเก้าสิบ บ่อยด้วยนะ ที่เซ็ตบ่อย ถ่ายหลายอย่างมากวันนี้ ทั้งโปรโมชั่นแนะนำการหนังสือถ่าย story ลงทุกแพลตฟอร์มค่ะ
อันนี้กล้องเสือกครับไม่เป็นไร
เดี๋ยวนักเรียนมาถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายโปร เดี๋ยวถ่าย story อันนี้ไลฟ์ story หรอ
อันนี้ story
story พื้นที่ใหญ่กว่าเดิมคือแปดล็อกนั่นเองค่ะมาดูกันเลย ราคาเยอะเนี่ยถ้าใครนะอยากได้หนังสือราคาถูกเนี่ยดูได้เลยนะ
ถือกล้องถ่ายตัวเองกับกระจกมัน
มีเก้าเล่มกับเล่มทีละเล่มเพราะต้องกลัวมันตลอดชีพไงเพราะเนี่ยเรียนละ conversation ไม่ได้ อ่านเรียนศิลปศาสตร์ในเล่มเดียวปกตินะราคาเพียงแค่
แพรวา
แพรวานะอ่ะ
ทุกคนครับผมหาครูดิวไม่เจออีกแล้วฮะอยู่ๆครูดิวก็แวบไปหาครูดิวก่อน
แต่แปลกแต่แปลกก็แปลก
เพิ่งกินข้าวเสร็จโอ้โหตอนนี้เธอประมาณสี่โมงแล้วอะเพราะเดี๋ยวมีถ่าย่ต่อแล้วก็มีไลฟ์ต่อนี่เลยค่ะคืองานมันเยอะมากวันนี้นะคะวันแรกแล้วดูสิคนคือคนมาเยอะมากเธอ
ใช
เยอะจริงๆแล้วนี่วันวันแรกคือวันพฤหัสด้วยนะมันไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะคะคนมาเยอะแบบนี้วันพฤหัสเพราะว่าบูธมันเยอะกว่าเดิมจากปีที่แล้วใช่
มันเป็นวันแรกใช่
บูธเยอะกว่าเดิมหนังสือหลากหลายกว่าเดิม
ใช่เห็นไหม
แล้วก็ดูเห็นปะ
มีบูธรถออกมาข้างนอก
ใช่ ใหญ่มากเธอเธอต้องมาให้ได้นะ มางานให้ได้อย่าพลาด
หนังสือเยอะจริงนะคุณดิว
ใช่หนังสือเยอะจริง
ครูดิวยังไหวไหมครับวันนี้
ไหวสิคะอยู่นานกว่านี้ก็เคยทำมาแล้วค่ะ
อยู่ในมือ
เออ ลิกาแฟช่วยทุกอย่างกาแฟจะฮีลใจทุกสิ่ง
กับบุญแล้วทำอะไรต่อ
ไปถ่ายงานที่บูธเป็นคิวของ Shopee ครูดิว หลายคิวมากวันนี้มี production กลางด้วย production กลางมีทีมไลฟ์มาคิววันนี้
ซึ่ง production กลางก็ถือกล้องตอนนี้อยู่
ตอนนี้ production กลางก็รอถ่ายอยู่ถือกล้องตอนนี้ล่าสุดงานเสร็จปุ๊บหอบแน่นอนเชื่อนี้ตอนนี้คือแบบมีไฟมีแรงเต็มที่พอเลิกงานปุ๊บฉันเหนื่อยอ่ะเธอ
เขาเรียกว่า gossip เป็นเลขาครูดิวเนี่ยครูดิวเรื่องเยอะไหม
ไม่เยอะเอาจริงไม่เยอะทำอะไรก็ได้ <laughs> ก็ไม่เยอะนะเอาจริงไม่เยอะเพราะว่าก็เลขาดูแลดีอยู่แล้วไงประเด็นนะมันไม่ต้องมีอะไรแบบ
อี
มาขอเพิ่มแล้วไง
ไม่ต้องกังวลเลย
ไม่ต้องกังวลจัดการให้หมดทำอะไรให้ทำให้
ไม่มีถือของ
ถือให้
ไม่มีรีดผ้า
รีดให้ทำหมด <laughs> รับจบ
ล่าสุดถ้าขับรถเป็นก็คืออาจจะขับรถให้แล้ว
เหลืออย่างเดียวคือขับรถตอนนี้คือ โดนนี่มาละ
โดนบังคับให้ไปเรียนขับรถแล้ว
โดน <laughs> โดนละต้องได้ละแต่ถ้าเปิด
บูธเรานี่เห็นไกลเหมือนกันนะครับ
แต่ถ้าเราเปิดมามัน
อะไรนะ
บูธเรานี่เห็นแต่ไกลเหมือนกันนะ
ใช่เห็นไกลมากเพราะว่าข้างบนคือแบบจัดเต็มมากคือแบบเป็น แอล ซี ดี สี่ด้าน
ใช่
บอกเลยว่าแบบโหยน่าซื้อ
เดี๋ยวจะยกระดับความสูงขึ้นอีกให้ทั้งหอเห็นเราให้หมดเลยนี่จะหลดหัวนั่นเลย
โอ้โห ก็คือติดเพดาน
อันนี้บูธครูดิวป่ะครับอุ้ยผม
ไม่ใช่ครับ
อ้าว
ไม่ใช่ครับ
ผมชอบครูดิวขอถ่ายถ่ายรูปครูดิวได้ไหม
อุ้ยน่าคุ้นนะ ได้สวัสดี
หน้าคุ้นนะครับหน้าเหมือน marketer TOEIC เลยครับ
ไม่ใช่ครับ
มาเก็ตตี้
มาร์เก็ตตี้
มาเก็ตปลามาลาเก็ตปลามาเก็ต
ปามาร์เก็ต อายเขาอะไร
อะไรอ่ะ
แล้วเอาลงจริงนะอันเนี้ย
อย่าไม่เอา
แค่นี้ใช่ป่ะอ๋อโอเคงั้นงั้นพูดอะไรก็ได้ เขาขายโปรงงานหนังสือ
คุณเดียวมีคนมาถ่ายรูปด้วยกี่คนแล้ว
ฮะ เป็นร้อยแล้วค่ะตอนนี้เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวมีคนเข้ามาแทรกถ่ายรูปดิฉันถ่ายรูปเก่งใครอยากเข้ามาแทรกคนเลยนะอะไรแล้วแต่แทรกมาได้เลย
ขอได้เลย
ใช่ขอได้เลยฉันจะคัดให้แล้วฉันก็จะถ่ายกับเธอโอเคป่ะเออไม่ต้องกลัว ห้ามหยุดเรียนนะคะ
ไม่หยุดค่ะ
อะไร ไปเดี๋ยวจะมีคาราวานรอบสวนหนังสือนะ แล้วก็แบบว่าจะมีป้ายมีคำถามอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเดี๋ยวจะกำลังทำมาอยู่ ทีนี้เราจะก็จะเดินไปหาคนแล้วก็ชูนะคะใบยี่สิบอยู่ไหนเธอ
เอาเงินมาเดี๋ยวไปแลกให้
มีไหมใบยี่สิบ
ครูดิวพูดถึงความรู้สึก
ฮะ
ความรู้สึกที่ได้มางานนี้หน่อย
รู้สึกอุ๊ยนานๆที่จะได้มาออกมาแบบว่าเจอลูกศิษย์จริงๆอะเนาะแล้วก็เวลาเจอลูกศิษย์จริงๆเนี่ยความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งกับการดูออนไลน์นะเพราะอะไรออนไลน์เป็นแค่ตัวหนังสือถูกไหม
เอากี่แบงค์
เอาแบบวันนี้คือจะแบบแจกยี่สิบบาท ร้อยใช่ป่ะเก็บไว้ก่อนใบหนึ่ง
อืม
อันนี้ใบหนึ่งอันนี้ใบหนึ่งแล้วก็ห้าสิบกับร้อยเขียว
อ่ะร้อยสองใบไปเลย
ทำทุกอย่างแล้วจริงๆคนคนนี้
จะไปแลกบูธไหนดี
ก็แบบมาเจอนักเรียนก็รู้สึกเฮ้ยนักเรียนคือทุกคนเข้ามากงมาก่อนอะไรเงี้ยคุณรู้สึกดีใจมากมากงมาก่อนนะคะแล้วก็มาพูดว่าชอบครูดิวขนาดไหนมันจะรู้สึกอีกแบบหนึ่งกับการดูหน้าจอแล้วก็อ่านคอมเมนต์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากมาหาครูดิวเนาะนะคะคุณจะรู้สึกเฮ้ยอบอุ่นมากถ้าเธอเข้ามาแล้วมาทงมาทักนะแล้วก็แบบเมื่อวานก็เยอะมาก รู้สึกดีใจค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
จริงเหรอ
มันเหนียว ก็อย่างนี้
ลองดูก่อนนะ
ได้ไหมหน้าตา
อันนี้คือไมค์วงการมายาเพราะว่าไม่มีไมค์จริง
ใช่มังกรมายา เห็นตัวนี้เห็นปะเห็นปะ
เห็นครับเห็น
เห็นไหม น่าเกลียดไหม
ก็ลองดูก่อนไง นี่อ่ะ
โอเคสวัสดีค่ะนี่คุณอยู่ที่งานนะคะ Book Expo นะคะได้ไหม
แล้วก็ ไม่มีไมค์จริง
Book Expo เดี๋ยวจะพาไปดูงานแล้วกันเนาะนะคะเอาล่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะดูได้เลยนะคะ ค่ะคุณที่ Book Expo นะคะตอนนี้คืองานงานหนังสือครั้งนี้คือเป็นครั้งที่แปดของมหกรรมหนังสือระดับชาติได้เลยค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าแต่ละงานเนี่ยนะคะมีอะไรบ้างหนังสือคุณดูมากี่เล่มแล้วก็หนังสือเนี่ยเยอะแค่ไหนค่ะบอกเลยว่างานนี้คือมันคือครั้งนี้ครั้งที่แปดเนี่ยเราจัดหนังสือมาแล้วนะทั้งหมดสี่ครั้งด้วยกันค่ะนี่คือครั้งที่แบบว่าใหญ่ที่สุดของเราเพราะว่าอะไรเราได้บูธถึงแปดล็อกด้วยกันนะคะแล้วก็เห็นว่าด้วยนี่ตะการตาหาด้วยแบบเห็นว่าหนังสือหนังสือนะคะเยอะมาก หนังสือค่ะสองฝั่งเลยนะคะฝั่งนี้คือหนังสือแบบว่าโทอีกด้วยนะทั่วไปด้วยฝั่งนี้คือหนังสือที่เป็นแบบว่า เล่มคุณค่ะเก้าเล่มนะประมาณสิบสอง สิบสามเล่มที่มาโชว์นี่นะคะบอกเลยว่าเยอะมากค่ะอ่ะเห็นปะทุกคนเห็นปะหนังสือคือเยอะเห็นปะนี่ราคาพิเศษมากเลยค่ะเห็นปะด้วยนะโทอีกเนี่ยเหลือเพียงแค่พันแปดร้อยเก้าสิบจากปกตินะสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบนะในงานลดไปเลยค่ะสามร้อยบาทนั่นเองเห็นปะลดแรงมากนะคะ
ได้คอร์สไหมครับวันนี้
ได้คอร์สด้วยค่ะนี่คอร์สสิบสองชั่วโมงการันตีเจ็ดร้อยห้าสิบคะแนนนั่นเองครับต่อมาค่ะคือเราจะได้หนังสือคือเห็นป่ะนี่ทุกได้เห็นป่ะราคาเริ่มต้นแค่สองร้อยกว่าบาทเท่านั้นนั่นเองค่ะแสดงว่างานนี้คืองานที่ใหญ่จัดยิ่งใหญ่มากนะคะแล้วก็ราคาคือถูกที่สุดในรอบปีย้ำว่าในรอบปีค่ะไม่มีแล้วนะอ่าโอเคนะคะอ่ะไม่มีไมค์ตั้งนานนะคะอ่ะ
เอายัง
เอายัง
ไม่คุณดิวจะถ่ายอันนี้เสร็จยัง
เออโอเคเสร็จแล้ว
ไม่อันนี้ถ่ายเรื่อยๆอันนี้อันนี้กองเสือกกองเสือก
ถ่ายไปเรื่อย อันนี้กองแบบไม่นั่นเฉย
งาน
ignore ได้เลยกองเนี้ย
งานมีวันไหนถึงวันไหนนะคุณดิว
งานมีวันไหนถึงวันไหนเขาตอบคืองานนะคะมีตั้งแต่วันที่ สิบสองค่ะก็คือตั้งแต่เมื่อสองที่แล้วจนถึงสัปดาห์หน้าคือ ยี่สิบสาม นะคะ ยี่สิบสามเอ่อ ตุลาคมคือวันจันทร์หน้านะคะวันจันทร์หน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งไว้แล้วนะคะกดกระดิ่งไว้ก่อนนะคะวิดีโอใหม่ปุ๊บเนี่ยเราจะได้เป็นคนแรกที่ได้ดูโอเคปะนะคะเออนะคะมาเดี๋ยวถ่ายงานต่อ เนี่ยกำลังคิดโปรกันอยู่เดี๋ยวว่า ทำเครียดใช่เพราะว่า โอ้ยลุงขนแล้วค่ะเอาไปฉันยังหนาอยู่เออนะคะ
มีคุณแม่เขารอถ่ายรูปกับคุณดิวอยู่
สวัสดีค่ะถ่ายรูปไหมถือให้นะมาถือด้วยนะ ดิวก็ดีใจมาก ห้ามหยุดเรียนรู้นะคะเรียนนี้จบก็เรียนเรื่องอื่นวิชาไหนก็ได้
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เก้าบาทเก้าบาทได้หนังสือถึงเก้าเล่มเล่มแรก ตั้งใจเรียนนะคะเดี๋ยวทั้งวันเพจนะคุณทีมงานต่อ เต้น perfect ทำแต่เด็กจนถึงตอนนี้ How to spell your name ใช่ มาโปรเซนต์สอนกันมานะ
ทุกคนค่ะงานหนังสือบูธ เอ สามแปด มาเลยค่ะมาเจอครูดิวมาเจอครูพี่วันบูธ เอ สามแปด เท่านั้นค่ะดี
เหนื่อยไหมครับวันนี้
เออเหนื่อยไหมเออไม่เหนื่อยแต่เมื่อยขาเออยืนนานนะคะใช่เพราะว่าเราก็อายุเยอะแล้วนะคะก็ต้องยืนนานนะคะเดี๋ยวต้องกลับไปกายภาพบำบัดค่ะ ความรู้สึกดีมากค่ะน้องมาเยอะมากบูธก็คือแบบบูธแตกค่ะก็คือแบบว่าโอ้โหไม่อยากจะเชื่อว่าคนจะมาแบบว่าเยอะขนาดนี้นะคะเออ
อะไรครูดิวให้ฟังหน่อย
เมาส์ครูดิวหรอ
มีไหมมีไหม
ได้หาไม่ยากค่ะของครูดิวเนี่ยให้มองข้างล่างก็คือถ้ารองเท้าแดงก็คือนั่นแหละคือตัวจริง นะฮะแล้วก็สามารถเข้าชาร์จได้เลยนะขอลายเซ็นแล้วก็ขอถ่ายรูปครูดิวได้เลยค่ะดี
มีครูคนไหนบ้างครับ
มีครูพี่วานครูดิวครูเจี๊ยบโอ้หลายคนมากมาเจอเลยนะคะที่บูธ เอ สามแปด ย้ำก็คืองวดนี้ออก เอ สามแปด แน่นอนเลขสามแปดจำเลขนี้เลย
ต้องซื้อหวยแล้ว
ต้องซื้อหวยนะคะแล้วก็ใต้ดินด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดแล้วต้องแบบว่าความเสี่ยงนะคะเออ
ฝากแบรนด์อีกที Open Durian นะที่
อ่าได้ Open Durian เฮ้
พี่อะตอมคือไม่ยักมาแล้วบอก
เลิศเลิศเลิศเออสรุปก็คือที่พูดทั้งหมดเอาแค่ตอนท้าย
ค้าขายเลย แกอยู่นี่
อันนี้คุณดิวกำลังเตรียมตัวไปไหนครับ
ฉันจะฆ่าเพราะฉันฉันอะไรนะฉันจะทะเลาะกับสองคนนี้จะตบกันอยู่ละ
กำลังเตรียมตัวไป
เออ ใช่ไปคาราวาน
อะไรครับตอนนี้
เออเนี่ยแหละโอเคปะแปะไปเรื่อยแล้วนะ
อือหือ
ตอบ
ตอบเลยค่ะ
<laughs> เออเห็นปะ
บอกเลยนะขอใช้ตัวช่วย
พี่วันต้องตอบแล้ว
ไม่ต้องถามนักเรียนสิ
อ่า ไม่มีคำตอบผิดทั้งคู่นะคนนี้ฆ่าทิ้ง <laughs> เขียนมายังไงเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะอิสกระดาษ
โจทย์หลอกไหมครับถ้าผิดทั้งคู่ก็คือได้เลย
ใช่ ไม่ไม่ไม่ผิดที่ฉันก็ผิดที่เขาเขียนผิดเออ
สมมุติว่าถ้าคนคนตอบไม่ได้ทั้งคู่นี่คะอาจารย์
ใช่เขาเก่งให้หนังสือเลยใช่เขาเก่งมากเป็นข้อสอบหลอกเดี๋ยวคุณจะเจอใครปุ๊บเนี่ยคุณจะดึงเขาเข้ามาเนาะแล้วก็มาตอบมาตอบคำถาม
ก็เอาเงินเลย
อ่ะใครตอบได้ให้ไปเลยค่ะแบงค์ไหนเลือกเลยนะคะสิบเลขสิบ สิบสอง สิบสองค่ะ
ข้อ บี ครับ
ทำไมเขาเขาบี
บอกว่าอีกสิบนาทีถึงสิบสอง
เก่งมากครับประเมินนะฮะคือยากมากค่ะนะฮะคิดว่าตอบข้อไหนภาษาอังกฤษหรือ A European Guy A หรือ B คะ ตอบ A ว่าอะไรเอ่ยถ้ารู้จะจากไหนอ่ะเก่งมาก
ดูตาม TikTok
อ้าดูคุณจากคุณดิวเธอรับยี่สิบบาทไปเลยภาษาอังกฤษง่ายๆกับครูดิวนะฮะวันนี้ค่ะแจกเลยค่ะนะฮะเนี่ย สิบพัน ห้าพันหนูอ่านทุกตัว สิบห้าพันห้าร้อย บาทเก่งมากประมาณ เติม S ที่เดียวคือ student ใช่ไหมฮะหนึ่งร้อยไม่ต้องเติม S หนึ่งร้อยไม่เติม S เก่งมากค่ะ ประมาณ เก่งมากค่ะนะฮะขอบคุณมากนะคะน้องจอยขอบคุณมากค่ะนะฮะ
คุณดิวเหนื่อยไหมครับวันนี้
ไม่เหนื่อยค่ะจะนั่งเรียนรู้สึกว่าสดชื่นได้เติมกำลังใจมากมายนั่นทุกคนคือน่ารักมากเข้ามากงมากอดแล้วก็มามาขอลายเซ็นฉันชอบดูนี้ชอบเป็นคนดัง <laughs> ป่าไม่เหนื่อยไปถ่ายต่อนะคะ <laughs> แล้วเจอกันนะ